Heritage อันเนี้ยคืองานชิ้นแรกงานบรรณาธิการชิ้นแรกของผมและอันนี้คือประโยคแรกที่ผมแก้แล้วสำนักพิมพ์เนี่ยเขามาบอกทีหลังนะหลังจากที่ผมทำงานเนี่ยเขาไปแล้วเนี่ย เกือบ10 เล่มนะคือพอเล่มนี้เสร็จเนี่ยเขาถูกใจมากมีอีกชุดมาเขาก็มาจ้างผมทำนะเขาบอกว่าตอนเล่มนี้ตอนที่เขาดูเนี่ย เวลาเขาแปลทดสอบเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาแปลกัน2หน้าคือโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้ทดสอบเนี่ย2หน้านะฮะ ถ้าเกิน2หน้าเนี่ยที่จริงควรจะคิดเงิน เขาบอกว่าเขาดูประโยคนี้ประโยคเดียวเนี่ยแล้วเขาไม่อ่านต่อแล้วเขารับผมเลยเขาเอาเลยแต่เขามาบอกทีหลังนะหลังจากผมทำงานกับเขาไปหลายเล่มแล้วเพราะเขาบอกว่าหาบรรณาธิการมาเนี่ย 5-6 คนเนี่ยมันไม่มีใครแก้ตกเลย ที่แก้ไม่ตกเพราะว่ามันจะเก็บทุกคำ มันก็เลยแปลไม่ได้นะแปลก่อน heritage แปลว่า
มรดก
มรดกทีนี้มันเป็นหัวเรื่อง มันเป็นขึ้นบทใหม่ มรดกเฉยๆอย่างเงี้ยมันขึ้นตรงหัวไม่ได้ต้องมรดก ไม่ใช่ ค่ามาตรฐาน มรดกตกทอดเฮ้ไอตัวประโยคเนี้ยมันคือคำโปรย นึกออกไหมฮะหนังสือนึกภาพพ็อกเก็ตบุ๊กอ่ะ มันจะมีชื่อตอนใช่ไหมแล้วก็จะมีคำโปรยแล้วก็ค่อยเข้าเนื้ออันนี้มันคือคำโปรยเขาจะพูดถึงไอ รถไฟหัวจักรไอน้ำ ไอบทเนี้ย Engineer แปลว่า
วิศวกร
200 ปีที่แล้วภาษาไทยยังไม่มีคำว่าวิศวกร นายช่าง นายช่าง Entrepreneur ก็ คือรถไฟอังกฤษเป็นอย่างนี้เนี่ยรัฐบาลเนี่ยสร้างทีแรกเนี่ยมันสร้างที่ นิวคาสเซิลเอาไว้ขนถ่านหิน ทีนี้เอกชนเนี่ยก็เห็นว่าไอ้นอกจากขนถ่านหินเนี่ยถ้าเราต่อตู้หรือทำ ที่นั่งเนี่ยมันน่าจะใช้ขนคนได้ก็มาขอสัมปทานกัน นะมันก็มีหลายบริษัทเนี่ยขอสัมปทานแล้วก็ไอ้ entrepreneur เนี่ย มันก็เลยแปลว่า ผู้ที่ได้สัมปทานไปเรียกว่า
ผู้รับสัมปทาน
ไอ้นั่นมันห่างศัพท์ไป แปลให้มันเกาะศัพท์ด้วยก็คือ ฮะ ไม่ใช่ มันคือเจ้าของกิจการ เจ้าของกิจการรถไฟ นะนายช่างกับเจ้าของกิจการรถไฟเนี่ยอายุต้นๆเนี่ย แทบ
ไม่ได้คิดถึงคนรุ่นหลัง
ว่า ปัจจุบันเป็นไง
การดู ไม่ใช่ appreciation คือการรักษา
ไม่ได้คำนึงถึง อนาคตหรือ
คือถ้าเราไปแกะศัพท์นะไอ้ที่บรรณาธิการส่วนใหญ่เนี่ยที่แก้ไม่ตกที่เขาบอก 5-6 คนเนี่ยเพราะไปกินเอาคำว่า posterity มาด้วย ประโยคนี้ถ้าเก็บคำว่า posterity นะแปลไงก็แปลไม่ถูก ไม่ต้องไปสนใจมันเลยแทบ เพราะว่าไอ้ ความรู้สึกนึกคิดที่สำคัญเนี่ยเขาจะพูดถึงไอ้เนี่ยปัจจุบันที่มันกลายเป็น big business ประเด็นนี้คือประเด็นสำคัญคือแก่นของโปรยนี้เพราะฉะนั้นไอ้คนรุ่นหลังเนี่ยไม่ต้องไปสนใจ คือแทบความมันเนี่ยก็คือว่าไอ้นายช่างกับเจ้าของกิจการรถไฟเนี่ย นึกไม่ถึงว่าปัจจุบันเนี่ย ไอ้หัวจักรไอ้น้ำเนี่ยมันจะกลายมาเป็นธุรกิจทำเงิน Big Business เนี่ยก็คือธุรกิจทำเงินทีนี้ไอ้คำว่า preservation มันแปลว่าการอนุรักษ์ and appreciation ก็คือความ
ชื่นชม
ชื่นชอบ ไม่ใช่ชื่นชมชื่นชมมันออกไปทางยกย่องนะฮะ นายช่างรถไฟคือที่จริงเนี่ยมันต้องเป็นนายช่างและเจ้าของกิจการรถไฟแบบนี้จะดีกว่านะแต่ที่ผมไม่แก้เนี่ยก็คืองานเล่มนี้มันงานเล่ม เรื่องแรกเลยในชีวิตบรรณาธิการ และไอ้โครงสร้างอะตอนนั้นเนี่ยคือมาเนี่ยมันไม่ได้มาเป็นไฟล์มันมาเป็นรูปเล่มที่เขาจัดรูปเล่มมาแล้วแล้วพอดินสอแก้ นึกออกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เจ้าของกิจการเนี่ยตรงนั้นเนี่ย เขาแค่นี้ข้างหน้าเนี่ยเขาแปลมาว่าวิศวกรรถไฟ ผมก็เลยขีดไอ้วิศวกรเขาออกว่าเป็นนายช่างมันเลยเป็นนายช่างรถไฟ แต่ถ้าแปลให้ดีเนี่ยมันต้องแปลว่านายช่างและเจ้าของกิจการรถไฟในยุคเริ่มต้นแทบไม่เคยคิดว่า ไอ้แทบไม่เคยคิดว่าเนี่ยก็ไม่ดี ถ้าให้ดีเนี่ยแทบนึกไม่ถึง นึกไม่ถึงมันคือศัพท์มาตรฐาน เข้าใจป่ะแทบนึกไม่ถึงว่าปัจจุบันการอนุรักษ์และความชื่นชอบรถไฟเก่าแก่จะกลายมาเป็นธุรกิจทำเงิน เนี่ยเขาบอกประโยคนี้ผมแก้ไปอย่างเงี้ยเขาเอาเลย แล้วถ้าเราไปใส่ไอ้คนรุ่นหลังเนี่ยแทบไม่เคยคิดถึงคนรุ่นหลัง มันไปต่อไม่ได้แล้วมันไม่สำคัญกับบริบทนี้ เข้าใจไหมฮะไอการที่ไม่แปลแกะทีละคำ